ความรักของคนที่ผ่านมาในคลิปนี้นะคะ ดูซิว่าช่วงนี้ จักรวาลกำลังนำทางคุณไปสู่เส้นทางอะไรกันอู้ แรงมากคุณ คุณดูความเก่าของไพ่แม่หมอสิ เก่ามาก ไพ่บอกว่า คุณเป็นคนที่มีเนื้อคู่นะ แล้วคุณดูพลังงานคู่รักของคุณสิ ขณะที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เขายังมีพลังงานล่องลอย แล้วก็มีปีกเนาะ ปีกนก เป็นเหมือนเสียงสิทธิเทพเทวาเลย ล่องลอยมาหาคุณค่ะ <laughs> ความสัมพันธ์ช่วงนี้ คุณกำลังคลุมเครืออยู่ไหม คุณกำลังทำให้ใครบางคนไม่สบายอกไม่สบายใจอยู่ไหมคะ เพราะดูเหมือนว่าเป็นพลังงานความห่วงใย ความอาลัยอาวรณ์ ความต้องการเจอหน้าคุณ ความคิดถึง ความเสน่หา มาจากคนที่เขารักคุณมากๆเลยในตอนนี้ คุณดูนะ ในขณะที่คุณนอนหลับอยู่ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะ เป็นเหมือนนักเวทมนต์เลย หายตัวเว็บไปเว็บมานะ เป็นเหมือนนินจานะ ส่งพลังงานความคิดถึง บางทีอาจจะคิดถึงคุณมากๆ ถึงขั้นเอาเรื่องของคุณไปคิดไปฝัน หลายๆคนอาจจะมี sixth sense ที่สื่อสารถึงเขาได้ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบฝันเห็นเขาบ่อยมากในช่วงเวลานี้ ใครกำลังฝันเห็นถึงคนรักบ่อยมากๆคะ สารภาพมาซะโดยดี แล้วคนรักของคุณค่อนข้างจะเป็นห่วงมาก ทั้งห่วงเนี่ย ถ้าสิงร่างคุณได้เนี่ยเขาน่าจะสิงไปแล้ว นะ ค่อนข้างจะห่วงแหนคุณมาก คุณนอนหลับอยู่ก็เฝ้าอยู่นั่นแหละนะ คุณจะทำอะไรก็เฝ้ามอง ติดตามชีวิตของคุณฉ่ำเลย เหมือน FC เลย คุณเหมือนเป็นดาราแสดงฮอลลีวูดชั้นยอดเยี่ยมในโลกใบนี้ ที่ทำให้คนรักของคุณคลั่งไคล้ในความเป็นคุณ ถึงขั้นแบบเฝ้ามองดูชีวิตของคุณทุกฝีก้าวค่ะ อะไรจะคลั่งรักขนาดนี้ล่ะ เขาน่าจะห่วงคุณมากแล้วดูหน้าตาเขาสิเขาออกแนวเศร้าๆนะคุณ หน้าตาเขาดูไม่ค่อยสบายใจเลยอ่ะ คุณ เขาเหมือนสื่อว่าคุณไม่ค่อยดูแลไม่ค่อย take care เขาเหมือนเมื่อก่อนเหรอ คุณไม่กรี๊ดเขาเหมือนเมื่อก่อนเหรอคะ ไม่ได้นะลูกดวง ลูกดวงต้องกรี๊ดเขาสิ คุณจะมาแบบห่างเหินแบบนี้ไม่ได้นะ มันทำให้จิตใจของพ่อหนุ่มคนนี้ค่อนข้างจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะคะ โดนคุณตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พ่อหนุ่มปากแข็งเอ้ย <laughs> น่าเอ็นดูอ่ะ อย่าไปแกล้งเขาเลยแม่หมออ่ะดูซิคุณเป็นยังไงคะช่วงนี้ จริงด้วยคุณกลับมาอยู่ในพื้นที่ของคุณเอง คุณ คือพลังงานมันบอกชัดเจนเลยว่าคุณกลับมาเป็นคนที่รักตัวเองแบบ 100% มาโฟกัสงานเงินค่ะช่วงนี้ งานเงินสำคัญที่สุดค่ะแม่หมอ ความรักคือของตายเดี๋ยวก็มีเองแหละเดี๋ยวก็เจอเองแหละ หนูเลยไม่อะไรกับเขาละเขาจะอยู่ก็อยู่เขาจะไปก็เรื่องของเขาละ แต่ไอความที่คุณอยู่ห่างๆแบบห่างเหินแบบเนี้ยตอนเนี้ยนะมันทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นห่วงแล้วก็กลัวว่าคุณเนี่ยจะตัดเขาออกไปจากความสัมพันธ์นะเขาบอกว่า คุณน่ะอยากใช้เวลาเนาะเว้นพื้นที่บ้างรีสเปคพื้นที่กันบ้างให้ต่างฝ่ายต่างมีเวลาทบทวนกันบ้างความสัมพันธ์ที่มีกันก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างเขารักคุณไหมคุณรักเขาไหมเขารักคุณจริงๆหรือเปล่าหรือมาแค่เพราะหลง ช่วงเวลานี้คุณอยากให้เขาได้มีเวลาทบทวนคุณก็ได้มีเวลาทบทวนได้ค้นหาตัวเอง แต่จิตใจของพ่อหนุ่มคนนี้เพราะว่าเขาดูเหมือนแบบเขาจริงจังในความสัมพันธ์มากๆเลยอะสัญลักษณ์ของปีกนกเนาะเป็นสัญลักษณ์ของสีขาวที่มีความบริสุทธิ์เป็นความรักที่รักอิสระ ให้อิสระต่อคุณแต่เป็นความรักที่แฝงไว้ด้วยการรักคุณ นะแบบไร้เงื่อนไขค่ะ หมายถึงว่าเขาเนี่ยมีความจริงใจแล้วก็อยากสนับสนุนพลังงานของผู้ชายในภาพเนี่ยมันสื่อถึงความมั่นคงความจริงใจแล้วก็ความเต็มใจที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงโดยแนะนำให้คุณเปิดใจรับความช่วยเหลือการสนับสนุนจากเขาด้วยค่ะ เปิดประตูด้วยนะคะเจ้าชายกำลังจะเดินทางเข้ามาสู่ประตูบ้านคุณนะคะ คุณช่วยเปิดประตูรับเขาหน่อยนะปัจจุบันนี้เขาแทบจะไม่มีความเป็น ตัวเองแล้วเขาเอาแต่เศร้าโศกคิดถึงแม่เสือสาวคนนี้ ปัจจุบัน เขารู้นะ เขารู้สึกแล้วว่า ในอดีตเขาเคยทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวังเสียใจเพราะว่าสำรับนี้คุณดูนะมีน้ำตาของผู้หญิงออกมาแล้วก็ด้านข้างเป็นรูปดอกไม้เป็นสัญลักษณ์ของปีเสื้อ คือสัญลักษณ์เครื่องหมายที่แทนใจว่าในอดีตเนี่ยเขาเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจ นะแต่ปัจจุบันนี้เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขานะเพราะว่าความรัก ที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจนะเขาได้ตื่นรู้แล้วนะการให้อภัยกันจะทำให้ความรักสวยงามขึ้นนะ นี่เลย เพราะฉะนั้นการที่คุณปลดปล่อยอดีตปล่อยวางนะให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งถ้าเป็นคำพูดอ่ะให้โอกาสฉันเถอะฉันสำนึกผิดแล้วที่ผ่านมาฉันรู้ซึ้งแล้วว่าฉันทำผิดต่อเธอมากๆถ้าไม่ห่างกันฉันก็ไม่รู้บางทีอยู่ใกล้กันจนเกินไปฉันก็ไม่เห็นคุณค่าความเป็นเธอเลยแต่พอเธอห่างจากฉันรอบนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันทำผิดอะไรกับเธอไว้บ้างฉันรู้แล้วฉันเฝ้าเธอทุกค่ำคืนรอคอยข่าวคราวจากเธอฉันอยากให้เธอให้อภัยฉันฉันอยากได้รับโอกาสใหม่ๆจากเธอนี่ค่ะนี่คือพลังงานคำพูดของเขาเขามองว่าเขากับเราน่ะมีความแตกต่างกันแน่นอนแต่ว่าเป็นความแตกต่างที่สามารถ support กันได้นะคุณไปเติมเต็มเขาได้เขามาเติมเต็มคุณได้เป็นพลังงานที่สามารถ balance กันได้อย่างลงตัวนะถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างถึงแม้ว่าจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแต่ถ้าเราเรียนรู้ให้การอภัยกันก็สามารถจะเป็นความรักที่สวยงามได้ ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากให้คุณให้โอกาสเขาค่ะคำพูดมากมายไอ้คำพูดมากมายชักแม่น้ำทั้งห้าความหมายคือขอโอกาสค่ะลูกดวง <laughs> แม่หมอพูดให้แล้วนะหวังว่าลูกดวงจะมีจิตใจเมตตาให้อภัยเธอนะ และนี่คือคำทำนายของทุกคนที่ผ่านมาในคลิปนี้นะคะรู้สึกว่าตรงไหมเขาเคยทำอะไรให้คุณเสียใจบ้างนะเขาเคยทำให้คุณผิดหวังกี่ข้อก็ลองคอมเมนต์มาดูนะแล้วก็เล่าประสบการณ์ผ่านใต้คอมเมนต์แม่หมอเยอะๆกดไลค์กดแชร์เยอะๆหรือว่าเราต้องการให้กำลังใจกับแม่หมอก็สามารถให้กำลังใจกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้เยอะๆได้เลยนะค่าน้ำชากาแฟต้องเข้าเยอะๆนะ แม่หมอจะได้ทำคลิปพระเอกนางเอกมาง้อให้คืนดีกันเยอะๆแล้วเงินส่วนหนึ่งนะคะแม่หมอจะนำไปสร้างศาลปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชเป็นพญานาคสีขาวพญานาคสีดำในสำนักของแม่หมอเองแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักจะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรงทำให้เราได้มีอำนาจบารมีความสำเร็จศัตรูหมู่มารเกรงขามแพ้ภัยตัวมันเองเพราะปู่องค์ดำดุมากและเป็นเจ้านาคาแห่งคลังสมบัติด้วยเหมือนเพื่อนๆหลายๆคนนะที่เขาโอนเงินรอบที่ผ่านมาเพื่อนๆถูกหวยกันหลักแสนหลักล้านค่ะท่านศักดิ์สิทธิ์มากหลายๆคนบอกว่าเขาขอเรื่องงานเขาก็ได้งานแบบฟลุกๆหลายๆคนขอเรื่องความรักก็ได้ความรักค่ะลองขอท่านดูนะแล้วก็หรือว่าเราจะจ้างแม่หมอไปรำถวายไปรำแก้บนแม่หมอยินดีรับงานรำถวายทั่วประเทศนะคะใครสนใจก็สามารถจ้างแม่หมอไปรำถวายเยอะๆได้นะเราไปบนบานศาลกล่าวว่าเราถ้าเราได้สิ่งนั้นสิ่งนี้จะจ้างแม่หมอไปรำถวายก็ลองขอดูค่ะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านชอบนางรำมากๆนะคะทุกคนต้องจ้างแม่หมอไปรำเยอะๆนะเพื่อแม่หมอจะได้มีเงินเร็วมากขึ้นไปสร้างศาลปู่องค์ดำให้เร็วที่สุดใครสนใจอยากจ้างแม่หมอไปรำถวายก็ติดต่อทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ